นักร้องลูกทุ่งสาวตัวแม่กระแตอาสยามล่าสุดควงน้องชายแท้ๆออกสื่อครั้งแรก พร้อมเคลียร์ปมในใจที่ติดค้างกันมานาน นับว่าเป็นโมเมนต์ที่หาดูยากเมื่อล่าสุดนักร้องลูกทุ่งสาวกระแตอาสยามที่วันนี้ควงน้องชายกฤษบุญยเลี่ยงมาเปิดตัวที่แรกพร้อมบอกเหตุผลทำไมถึงไม่พาน้องชายออกสื่อ อีกทั้งยังเคลียร์ใจพี่น้องที่น้องชายน้อยใจพี่สาวถึงขั้นน้ำตาตกในเลยทีเดียว ผ่านทางรายการคุยแซบโชว์ทางช่องวัน สามสิบเอ็ด ที่มีหนิงปณิตาและเป็กกี้ศรีธัญญาเป็นพิธีกรดำเนินรายการ นอกจากนี้ยังเคลียร์ใจพี่น้องไม่ยอมดันเข้าวงการจริงหรือ งานนี้สาวกระแตก็ขอเคลียร์ชัดว่าไม่ได้ถึงกับปิดเพราะน้องก็เริ่มมีผลงานเพลง เราก็พยายามช่วยโปรโมทตลอดแต่เวลาไปออกรายการสัมภาษณ์ส่วนใหญ่เป็นงานเดี่ยวไม่ได้มีงานครอบครัว แต่เวลาไปเล่นคอนเสิร์ตก็พาไปด้วยกันตลอด ซึ่งก่อนที่กฤษจะเข้าวงการมีซิงเกิลเพลงก็เคยผ่านงานเดินแบบมาก่อน ได้ประกบตัวแม่พลอยเชอร์มาน มาแล้วด้วยทั้งนี้กฤษยอมรับว่าเมื่อก่อนรู้สึกในใจลึกๆ ว่าทำไมพี่สาวไม่เอาเราไปออกรายการด้วยเหมือนพี่กระต่ายบ้าง แต่พอเราโตขึ้นเราค่อยเข้าใจว่าพี่สาวเราแสดงออกความรักให้แต่ละคนไม่เหมือนกัน